นี่นายจะทำอะไรอ่ะ ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ มีโจรเข้ามาขโมยกางเกงในค่ะ จีน จีน ออกมาแล้ว มีหัวขโมยอยู่ในบ้านเธอจีน
ปล่อยผมนะ
นั่นใครอะออยเหรอ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ จีน มีโจรมาขโมยกางเกงในเธออ่ะ ดีนะที่ฉันเห็นก่อนอ่ะ
โจรเหรอ ออย ฉันกลัว
เธอไม่ต้องกลัวนะจีน เดี๋ยวฉันจัดการเอง ไปนี่เลย ไป เข้าไป แกนี่มันชั่วจริงๆเลย ทำได้แม้กระทั่งคนตาบอด มือเท้าก็ครบ แทนที่จะไปหัดทำมาหากินดีๆ
ออย ใจเย็นๆก่อนนะ
จะให้ใจเย็นได้ไงจีน นี่มันขโมยของบ้านแกเลยนะเว้ย
คุณมีหลักฐานหรือไงถึงกล้ามากล่าวหาผมเนี่ย
ฉันจับได้คาหนังคาเขาขนาดเนี้ย แกยังกล้าปฏิเสธอีกเหรอ นี่จีน ฉันว่าที่เธอบ่นว่าของที่บ้านหายอยู่บ่อยๆอ่ะ ต้องเป็นเพราะมันแน่ๆ
คุณแน่ใจเหรอเป็นเพราะผมอะดูมั่นใจดีนะ
นี่แก
พอเหอะ แล้วเราจะเอายังไงต่อดีอะ
จะเอาไงล่ะ ก็แค่โทรแจ้งเจ้าหน้าที่
เอาเลยแจ้งเลยมีหลักฐานเหรอ
มี บ้านฉันมีกล้องวงจรปิด ออย ช่วยโทรหาเจ้าหน้าที่ให้ฉันหน่อย
อ๋อ อืมอืมฮัลโหลคุณเจ้าหน้าที่คะ พอดีว่าฉันจับโจรโรคจิตได้แล้วอะค่ะ ค่ะ รีบมานะคะ จีน เรียบร้อยแล้ว เธอไม่ต้องกลัวนะ
ขอบใจมากเลยนะออย
เออ งั้นเดี๋ยวฉันกลับบ้านไปเก็บเสื้อผ้าก่อนนะ ฉันกลัวว่าจะมีคนพวกนี้เหลืออยู่อะ
เดี๋ยวก่อนสิออย อย่าเพิ่งกลับ เจ้าหน้าที่กำลังมา ฉันเป็นคนบอกให้เขาขโมยของเองแหละ คุณนักสืบคะ พอดีข้าวของในบ้านฉันมันหายบ่อยมากเลยอะค่ะ
เอ่อ แล้วคุณจีนสงสัยใครไหมครับ
จริงๆมันก็มีอยู่คนนึงนะคะ เป็นเพื่อนบ้านฉันเองค่ะ ทุกครั้งที่เขามาหาฉันเนี่ย ของฉันจะหายตลอดเลยค่ะ แต่ฉันกลัวว่าถ้าไม่มีหลักฐานเนี่ย เขาจะไม่ยอมรับ ฉันอยากให้คุณนักสืบช่วยสร้างสถานการณ์ให้หน่อยได้ไหมคะ
เอ่อ สถานการณ์อะไรครับ
นี่พวกแกเล่นบ้าอะไรกันอะถ้ามันมีขโมยขึ้นมาจริงๆ พวกแกจะทำยังไง
ก็มันมีขโมยอยู่จริงๆไง
หมายความว่ายังไงจีน
คุณนักสืบ แล้วรู้ไหมว่าทำไมฉันต้องให้คุณนักสืบสร้างสถานการณ์
เพราะว่าผมไม่ได้แกล้งขโมยของบ้านคุณจีนแค่วันนี้วันเดียว
เออจีน ฉันเอาของมาให้อ่ะ วางไว้ตรงนี้นะ
อืม
ผมแอบสังเกตการณ์อยู่บ้านคุณจีนมาอยู่หลายวัน เวลาที่คุณมาบ้านคุณจีนเนี่ย คุณก็จะหยิบของติดมือไปด้วย
เพราะภาพกล้องวงจรปิด ไม่มีภาพที่คุณนำของออกจากบ้านคุณจีน ผมจึงต้องหาของกลางเพื่อเป็นหลักฐานมัดตัวคุณทั้งหมด
คุณนักสืบคะ งั้นเรามาปิดคดีนี้กันเถอะ